ສະບາຍດີ สวัสดีครับ ท่านผู้เบิ่งทั้งหลาย ตอนนี้บ่าวนายืนอยู่ที่สยามสแควร์เนาะ ซึ่งเป็นคลิปที่ประมาณ 3 คลิปที่ 3 แล้วมั้งนี่ที่มาสยามสแควร์เนาะ แต่ว่าคลิปนี้เป็นคลิปวันอาทิตย์เด้อพี่น้อง บ่าวนามาวันอาทิตย์เนาะ ว้าว พี่น้อง คนหลายอีหลีเนาะ ซึ่งสยามสแควร์เพิ่นจัดงานวันที่ 27 ถึงวันที่ 29 นะพี่น้อง แต่ที่นี่แบบมีคอนเสิร์ตนำ คนแบบ อื้อหือ แบบ ว้า พี่น้อง คนหลายแฮงอีหลี สิย่างเข้าได้อยู่บ่ล่ะบาดนี้ คนหลายอีหลี สิได้เห็นนักร้องอยู่บ่ล่ะพี่น้อง บ่เห็นดอกแนวนี้ อยู่ข้างนอกดีกว่าเนาะ เดี๋ยวเฮาสิย่างเข้าไปชมบรรยากาศในงานแล้วกัน แต่ว่าเข้าไปข้างในบ่ได้เด้อพี่น้อง คนหลายเกิน แบบ อื้อหือ แบบ ดูคอนเสิร์ตเห็นแบบเป็นไฟนิดๆ ให้เบิ่งเนาะ โอ้ บ่ได้ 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 บ่าวนาเข้าบ่ได้ดอกพี่น้อง คนหลายแฮงอีหลี ป๊าดโธ่ ว้าว มนุษย์มารวมกันอยู่นี่เบิดเนาะ มีแต่วัยรุ่นเนาะแม่นเนาะ ว้าว โอ้ย พี่น้องเห็นบ่ ต้นไม้บังนิดนึง แล้วคอนเสิร์ตเนาะแม่นเนาะ มีดาราศิลปินนักร้องเนาะ มาหลายเนาะแม่นเนาะ มาหลายชีวิตเนาะ มาร้อง แต่บ่าวนาเข้าบ่ได้เนาะ อ้าว พี่น้องเบิ่งคนนี่ โอ้โห โอ้โห ต้องย่างทีละน้อย ทีละน้อย เบิ่งพี่น้อง คนหลายคักอีหลีเนาะ มื้อนี้ก็เป็นวันที่ 29 เนาะ ซึ่งวันจัดงานตั้งแต่วันที่ 27 ถึงวันที่ 29 เนาะ นี่ครับ มื้อที่บ่าวนาถ่ายคลิปเป็นวันอาทิตย์เด้อพี่น้องเด้อ ที่ 29 เด้อ ป๊า บัดนี้เต็มเลยบัดนี้ คนเต็มสยามสแควร์เลยพี่น้อง นี่เขาเอิ้นว่าแตกของแท้นะครับผม นี่เอิ้นว่าแตกของแท้เลยเนาะ คนแน่นเลยนะพี่น้อง ว้าว โอ้ย ย่างเข้าบ่ได้บัดนี้ สิย่างไปทางนั้นพี่น้อง ย่างไปทางหน้าแล้วกันเนาะ เข้าบ่ได้ เข้าบ่ได้พี่น้อง ซึ่งข้างในเป็นคอนเสิร์ตเนาะแม่นเนาะ แต่ว่าข้างนอกก็สิมีเจ้าหน้าที่ สิมีเจ้าหน้าที่ดูแลความปลอดภัยต่างๆ เนาะ ซึ่งเดี๋ยวบ่าวนาสิพาทุกคนย่างเลาะเบิ่งแล้วกันเนาะแม่นเนาะ ซึ่งว่าเขาเบิ่งคอนเสิร์ตบ่ได้เนาะ คนหลายโพดเนาะ ว้าว มีแต่วัยรุ่นเนาะแม่นเนาะ คนเต็มเลย แล้วเพิ่นจัดแบบได้อลังการ แบบสวยงามอลังการมากเลยนะพี่น้องเนาะ ซึ่งบ่าวนากับปีนี้แหละ บ่าวนาได้มาที่สยามสแควร์เนาะ เป็นฮาโลวีนเนาะ ซึ่งเพิ่นบอกว่าฮาโลวีนนี่สยามสแควร์จัดเป็นปีแรกเนาะ นี่บ่แน่ใจกันเนาะ ที่สยามสแควร์นะ เราจัดเป็นปีแรก แต่วันที่ 27 ถึงวันที่ 29 นี่เป็นวันที่ 29 เนาะ ที่เพิ่นจัด ก็มีดาราอิหยังมาหลายเนาะ ว้าวพี่น้องบรรยากาศที่คึกคืนลีเนาะเนาะ คนมาเต็มสยามสแควร์เลยยิ่งเป็นนี่เริ่มดึกนี่คนก็แฮงหลั่งมาเด้อพี่น้อง ซึ่งบรรยากาศก็สิเริ่มแบบคึกคืนเลยเนาะเพราะว่า เพิ่นจัด อ๋อพี่น้อง มีแต่วัยรุ่นเนาะพี่น้องส่วนหลายมีแต่วัยรุ่นเนาะ ประเทศไทยเพิ่นก็จัดอิหยังงานหยังก็แบบ เพิ่นก็สิจัดแบบยิ่งใหญ่นะพี่น้องคนก็สิมากันแบบหลายๆเลยแหละเนาะ ซึ่งแถวสยามสแควร์ก็เป็นสถานที่หนึ่งเนาะที่แบบว่า เป็นแหล่งที่วัยรุ่น ปกติก็วันเสาร์อาทิตย์ก็วัยรุ่นมาย่างอยู่แล้วนะพี่น้องมาย่าง แบบย่างกินลมชมวิวอยู่แล้วนะยิ่งมีงานนี่โอ้ บ่ว่าสิเป็นงานต่างๆเนาะเพิ่นก็สิมาจัดอยู่นี่เนาะส่วนหลายเนาะ ว้าวพี่น้อง คือบ่น่า วันแรกเนาะวันที่27ที่ผ่านมาบ่น่าเคยพามาชมเนาะบรรยากาศแถวนี้เนาะแต่ว่า นี่เป็นวันอาทิตย์นะพี่น้องบ่น่าได้มาเก็บภาพบรรยากาศที่แบบว่าคนมาแบบหลายแฮงนะพี่น้องทุกคนได้เบิ่งเนาะป้าพี่น้อง
ตัวนี้ตอนกลางคืนนะแม่เนาะ
บ่ได้เข้ามาแล้วอย่าลืมกด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจช่องนานานี่เด้อพี่น้องเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้กันการทำคลิปของบ่าวนาเนาะ สิได้มีกำลังใจนะ ว้าวคน คือการ เฮาสิย่างเข้าไปข้างหน้านี่ เราต้องแบบ หลบดีๆเนาะ <laughs> คนหลายเนาะพี่น้องคนหลายคนหลาย นี่ก็เป็นขบวนผีบ่ เพิ่นก็สิแจกพัดนำเด้อพี่น้อง เพิ่นสิแจกพัดนำเนาะ แจกพัดเฮาเอาพัดกันเนาะ ขอบคุณครับ ผีหยังอันนี้เนาะ ว้าวมีพัดแล้วพี่น้อง พัดเลยสบายดี เย็นสบาย อากาศร้อนนี่ต้องพัด เพิ่นแจกพัดเนาะเนาะเป็นพัด พระบ้านมันน่าเป็นพระวีอะนะ เพราะอากาศมันก็คนมันหลายมันก็อบอ้าวเนาะถึงอากาศเย็นบ่ได้แต่คนมันหลายบ่นะพี่น้องว้า สุดยอดเลยเนาะเนาะ มีแต่วัยรุ่นเนาะมีแต่วัยรุ่นส่วนหลายมีแต่วัยรุ่นประมาณ 90% มีแต่วัยรุ่น บ่น่าก็วัยรุ่นคือกันเด้อ <laughs> รุ่นใดก็บ่รู้แหละแต่ว่าเป็นวัยรุ่น <laughs> ວ້າວ คนมางานหลายเลยเนาะ มาย่างชมบรรยากาศเนาะ ຄົນຫຼາຍແຮງພີ່ນ້ອງ. ມັນມີແຈກພັດເນາະ. ພີ່ນ້ອງ ວ່າມີຜີເມຊີນຳບໍ່ນີ້? ຜີເມຊີ. ເອົາ ດຽວຊິຍ່າງໄປທາງ MBK Center ແລ້ວກັນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ເພາະວ່າດຽວຊິຍ່າງໄປທາງນັ້ນປຶບ ດຽວເຮົາຊິຍ່າງໄປທາງນັ້ນແລ້ວກັນ ເພາະຄົນມັນຫຼາຍເດ້ເນາະ ຊຶ່ງຫຼາຍແຮງເດ້.
LHBU All New Yaris Cross.
ວ້າວ ຄົນມີທັງຊາວຕ່າງຊາດ ແລະກະຊາວໄທເນາະ.
ไทย ฟาร์มเฮาส์ หอมกรุ่นจากเตาทุกวัน Flex
ຄົນຫຼາຍແຮງອີ່ຫຼີເນາະ.
สำนักงานจัดการทรัพย์สินจุฬา
ທັງຜີທັງຄົນເນາະ ປະສົມປະສານກັນເນາະ. ຄົນຫຼາຍແນວນີ້ຄືຊິບໍ່ຢ້ານຜີດອກ ບໍ່ໜ້ານີ້. ຜີກໍມີແຕ່ຜີສາວໆ <laughs> ผีสาวๆ คืองานที่เป็นงานที่อลังการมากนะฮะ ที่ผมก็เพิ่งเคยมางานที่แบบอลังการแบบนี้ประมาณสามงานนะ งานที่หนึ่งก็เป็นงานสภางานกาชาดที่จัดที่สวนลุมก็คนเยอะมาก และงานที่สองก็เป็นงานนั่นแหละพี่น้อง งานที่แห่วัดแขกอะ งานอะไรนะ ที่ผมไปมา ผมถ่ายคลิปให้ท่านผู้ชมได้ดูอะ งานนวเทวี งานนวราตรี งานนวราตรี และยังเป็นงานที่สามที่แบบผมมาแล้วคนเยอะมาก ซึ่งเราไม่นับเทศกาลแบบสงกรานต์อะไรนะ ปีใหม่อะไรเนี่ย เราไม่นับนะ เรานับแต่งานแบบเนี้ย คนเยอะจริงๆ ວ້າວ ພີ່ນ້ອງ ກົບ ກົບ ກົບ. <laughs> ຄືລູກບ່າວນາ ພາລູກບ່າວນາມາເບິ່ງໄງເນາະ ຕອນກາງເວັນນະ ຄືນອນກາງຄືນນີ້ເນາະ ບ່າວນາກໍເລີຍແບບວ່າບໍ່ໄດ້ໃຫ້ລູກບ່າວນາມາເນາະ ເພາະຄົນມັນຫຼາຍເກີນເນາະ ຈັ່ງວ່າຊິລົງເລີຍພີ່ນ້ອງເອີຍ. ບັນຍາກາດກໍຄຶກຄື້ນ ບັນຍາກາດສຸດຍອດແຮງເລີຍພີ່ນ້ອງ. ປະເທດໄທເພິ່ນຈັດຫຍັງກໍຊ່າງເນາະ ເພິ່ນຈັດໄດ້ແບບໃຫຍ່ໂຕມະໂຫລານເລີຍແຫຼະ. ຄົນມາຫຼາຍໆເນາະ ເທດສະການນີ້ເນາະ ເທດສະການຮາໂລວີນນີ້ກໍເປັນເທດສະການໜຶ່ງ ເປັນເທດສະການແບບປ່ອຍຜີຫັ້ນນະ ໃນຄວາມເຊື່ອ ຄວາມເຊື່ອແບບ ມັນກໍສືບທອດມາແຕ່ກ່ຽວກັບທາງພຸ້ນແຫຼະ ຢູໂຣບ ທາງຫຍັງພຸ້ນແຫຼະເນາະ.
ฮาโลวีนเนาะ ผีหลายตัวก็ออกมาย่าง ย่างเลาะเนาะ บรรยากาศก็คึกคื้น ก็เป็นอีกฟีลหนึ่งเนาะ คนหลายๆเนาะ เฮาก็มาย่างเลาะชมบรรยากาศเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นก็มีงานแต่ละปีแต่ละปีก็สิมีงานหลายงานเนาะ เอามีอุลตร้าแมนนำเด้อพี่น้อง อุลตร้าแมนนี่เป็นผีติบ่แม่นติ อุลตร้าแมนบ่เหลืออิหยังนะ คืออุลตร้าแมนนะพี่น้อง อุลตร้าแมนอุลตร้าแมน อุลตร้าแมนเป็นผีบ่บ่แม่นติอุลตร้าแมนซื่อๆเนาะ ชุดคอสเพลย์เนาะ มาใส่กันแล้วก็ ว้าวพี่น้องกดไลค์เลย เดี๋ยวสิย่างไปทางสยามสแควร์เนาะแล้วก็สิออกไปทาง MK Center เนาะทางนั้นเนาะ เฮาสิออกไปทางนั้นเพราะว่าทางนี้ ย่างกลับเข้าไปคือสิยากคนหลายแรงเนาะเนาะ โอ้พี่น้อง เดี๋ยวย่างทางนั้นเพื่อเราไปขึ้นรถทางนั้นเลยเนาะเดี๋ยวทางนั้นเราย่างไปทางสยามเลยแล้วกัน ว้าว พอพี่น้อง ที่อะไรบรรยากาศบ่น่าถ่ายมาหลายนะบรรยากาศเกี่ยวกับ ผีหยังต่างๆนะแต่ว่ามื้อนี้บ่น่ามาถ่ายบรรยากาศคนเนาะ พอคนมางานนี่แบบแบบ เคิ้นว่าอลังมากเลยนะพี่น้องเพราะว่า เป็นงานที่อุ๊ยหยังอันนี้ ผีบ่มีตัวเว้ย ผีแอวขาดบ่เนี่ย โอ้โห สุดยอดว่ะ ไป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 บัดนี้มันน่าสิพาย่างต่อไปหน่อยเนาะ ว้าวผีมีแต่ผีคักๆพี่น้องเอ้ย ผีสวยๆทั้งนั้น <laughs> ขนาดผียังงามเนาะ ผีงามมาก มีแต่ผีสวยๆเท่านี้ว่าน่าสิย้านอยู่บ่ เพิ่นก็จัดแบบประดับประดาขายออกแบบว่า เพิ่นก็สิเปิดเสียงออกหลอนๆแหน่นะพี่น้อง นี่ แต่ว่า ส่วนมากก็คนมาถ่ายรูปเนาะมาถ่ายบรรยากาศมาถ่ายรูปมาถ่ายเป็นที่ระลึกนะ เพราะว่าคนหลายขนาดนี้เนาะไผก็ หลั่งไหลหลั่งไหลกันมางานฮาโลวีนนะพี่น้อง ถือเป็นงานหนึ่งที่แบบว่า ปีละครั้งเนาะเพิ่นจัดขึ้นเนาะ ทุกใกล้ๆสิ้นเดือนนะพี่น้องก็สิมีงานที่เดือนตุลาประมาณนี้แหละ สิมีงานฮาโลวีนเนาะพี่น้อง ผีแถวนี้ก็มีแต่ผีงามๆเนาะเนาะ ผีงามๆไปแต่บ่ย้านดอกผีงามๆนี่ <laughs> ผีแถวนี้มีแต่ผีงามๆบ่ย้านดอกผีงามๆนะ อ้าว พี่น้อง ก็เป็นอีกกิจกรรมอีกแบบหนึ่งเนาะ เพิ่นจัดขึ้นมาในสยามสแควร์เนาะ ซึ่งเป็นสถานที่ที่คล้ายๆกับเป็นถนนคนเดินนะพี่น้อง ของวัยรุ่น ถ้าเป็นวันธรรมดาที่บ่มีงานเนี่ย เพิ่นก็สิออกมาแบบว่าร้องเพลง หรือว่าออกมาเต้นมาหยังนะ เป็นสถานที่ที่แสดงความสามารถของเยาวชนไทยนะ หรือว่าของวัยรุ่นไทยเนาะ ก็เป็นหยังที่แบบว่าสุดยอดแฮงนี่เนาะ อยากให้แบบบ้านเฮามีจั่งซี้เด้เนาะเนาะ มีสถานที่ที่แสดงออกจั่งซี้เนาะ คือสิคักเนาะ ว้าว พี่น้อง แฮ่งค่ำแฮ่งคนแฮ่งมาเนาะ นี่ทางนั้นก็เป็นสยามสแควร์เด้อพี่น้องที่เห็นเด้อ เดี๋ยวสิย่างไปทาง MBK Center แล้วกันเนาะ เพราะว่าคนมันหลายอีหลีเนาะแถวนี้เนาะ คือสิย่างกลับยากเนาะ ไป เฮาย่างไป MBK Center แล้วกันเนาะ ว้าว แถวนี้ก็เป็นบรรยากาศเนาะ นี่แหละบ่าวนาเคยมาถ่ายให้เบิ่งแหละเนาะ แต่ก็มาตอนใดก็บ่เคยเบื่อเนาะ เพราะว่าเบิ่งเห็นแล้วแบบว่าสวยงามนะพี่น้อง เห็นแล้วแบบว่างามตาเนาะ ก็เลยแบบว่าบ่เคยเบื่อเนาะ เบิ่งเนาะ สวยงามแฮงเนาะเนาะ นี่ทางนั้นก็เป็นรถไฟฟ้าเด้อพี่น้องเด้อ ป๊าด รถไฟฟ้าแล่น คือประเทศไทยนี่ก็เป็นประเทศหนึ่งที่อุดมสมบูรณ์อีหลีหลอ ทางด้านเทคโนโลยี แล้วก็ทางด้านความทันสมัยต่างๆ เนาะ แล้วก็การเพิ่นจัดอิหยังก็ซ่างเนาะ คนก็สิมากันแบบมากมายเลยแหละเนาะพี่น้องเนาะ นี่ทางนั้นก็เป็น MBK Center คนก็สิมาย่างหลายหลายเลยพี่น้องเนาะ เป็นวัยรุ่นเนาะ เพราะว่าแถวนี้เป็นสถานที่ที่เชื่อมต่อกับหลายบ่อนเนาะ บ่ว่าสิเป็นหอศิลป์ เป็นห้างต่างๆ เนาะ ซึ่งบ่าวนายืนอยู่นี่เป็นคล้ายกับแบบว่าสกายเวย์นะพี่น้อง ทางแบบว่าคนมาย่างเล่นจั่งซี้นะ เพราะเชื่อมต่อกับห้างเนาะเนาะ
โอเคเนาะ สำหรับคลิปนี้เนาะ บ่าวนาก็มาถ่ายชมบรรยากาศวันฮาโลวีนเนาะ วันที่ 29 เนาะ วันที่เฮามาถ่ายคลิปเนาะ ถ้าผู้ใดเข้ามาเบิ่งแล้วนะ ก็อย่าลืมกดซับสไครบ์ กดติดตามเป็นกำลังใจช่อง NANA เด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้เนาะ ขอจบเพียงเท่านี้เนาะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่า สบายดี สวัสดีครับ บ๊ายบาย